สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคําสอนของหลวงพ่อฤษีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับท่านบิโยคาไวาจรทั้งหลายวันนี้ก็มาปรารบเรื่องปฏิบัติทาของท่านบุทเท่าต่อไป ท่านมันทิกของท่านไม่รู้ว่าเช้าที่สี่สิงหาคมสองพันห้า้อหกวันนี้แจ่มใสมากเริ่มตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาข้าพระกรกมาานเป็นลำดับจนถึงที่สุดและก็ยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์ข้าพิญญาภราสมาบัติ พบท่านมโหก,กัลลาอย่าลืมนะอภิญญาพระสมบัติอระิญญาพบใครก็ได้พบท่านมโมก,กันลาแล้วก็ท่านมหาการย,ยนะพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายปัสนาทั้งสองแล้วก็พบหลวงพ่อป,ปานต่อมาก็พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้วาดว่า จิตของเธอเหลือส่วนเพียงอวิชชาเท่านั้นนอกนั้นผ่องใสบริสุทธิ์แล้วระหว่างนี้เป็นโคตรภูโคอ,อรหัตมักเข้าใจไหมคำว่าโคตรภูโคอ,อรหัตมักก็หมายความว่าท่านพูดใดที่ได้พระอนาคามีแล้ว กำลังปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงอรหัตผลอรหัตอรหัตมัสในช่วงนั้นเรียกว่าโคตรภูาอารหัตมัสหรือว่าในช่วงนั้นเป็นการก้าวเข้าสู่โคตรภูาอารหัตมัสนี่คำว่าโคตรภูาอารหัตมัคจริงๆและมันต้องเหลือตัววิชาตัวเดียวและวิชาตัวนี้ก็แบนบแนงสนิทเพื่อจะไม่มีแรงกำลังจะก้าวเข้าไปสูก่กความพระอารหัตมัส เหมือนที่กับคนหนึ่งยืนอยู่ข้ามรางเล็กๆขานียังอยู่ฝั่งนี้ขาโน้นเหยียบฝั่งโน้นยังไม่ทันยกขาเป็นอันว่าเป็นโกตรงฟูขออ้อหัตมัตยกเมื่อไรเป็นอนรตมัตเมื่อน,นั้นอันบอกว่าให้ที่จะนณาว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรเป็นของจริงเป็นของสมมติทั้งหมด ในความจริงแล้วก็ควรจะประมลความจำให้ดีนะว่าแต่ละขั้นท่านสอนระดับไหนท่านบอกว่าให้พิจารณาว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรจริงเป็นขอสมมติทั้งหมดไม่มีอะไรแน่นอนย่อมสลายตัวไปหมดไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งต้องพัดพราจากกันหมดฟังแล้วก็คิดดูนะครับ เพราะร่างกายของเราเป็นในกอในขอไอ้ชื่อในกอในขอมันก็สมมตริร่างกายเราเป็นชายเป็นหญิงเราก็สมมติขึ้นมาร่างกายมันสรงขึ้นมาเราก็สมมติน้าก็พังหมดมันไม่มีอะไรจะเหลือสลายตัวหมดและทุกสิ่งร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็ดีมันไม่ใช่ที่พึ่งของเราในที่สุดเราคือจิตก,ก็ต้องพัดพลาจากมันไป นี่ผมก็ใหญ่มานิดเป็นรพระพุทธพษก์งออกสมเด็จไปจอมไตรนะฟังกันไว้เหนดีแล้วก็จำหากว่าท่านทำได้นะ <c oughs> ทำได้ตั้งแต่ว่าโสดาบาันขึ้นมาก็ตามผมว่าถ้าบาทสมเด็จจีหัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถที่สละตุนทรัพย์เพื่อเป็นธรรมทานก็ดีใน้ญาติโยมหลายท่านที่สละตุนทรัพย์มาเพื่อเป็นธรรมทานก็ดีท่านจะดีใจมาก เงินที่ผมบอกว่าขาดไปแสนหนึ่งละผมไม่คนไม่มีสตาตงถ้าเงินส่วนนี้เป็นเง,งินเขาพระบาทสมเด็จเจ้า่หัวและสมเด็จพระบรมราชีเนี่ยนี่นา่าจะเป็นนใหญ่แล้วเป็นเงินองบรรดาญ,ญาโยนทั้งหลายบริจาคก,กันมามากบ้างน้อยบ้างบริจาคก,กันเสมอผมจึงมีคนขาดไม่งั้นคนที่จะขาดผมไม่มีเพราะเลิกไปนานแล้วไม่รู้จะตังค์ไหนไปซื้อสักเศษ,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 ษ เศษที่ซื้อมาก็ดีบ้างชั่วบ้างมันก็เป็นของธรรมดาดีไม่ดีก็เสียไปกันแล้วไอ้ส่วนที่ตีรละแวรตราราคาออกไปมันก็น่าจะติงกําไรแล้วถ้าคิดแรงงานมันก็ม,มีกําไรแล้แถมาเศษเสียสิเศษที่ต้องมานอนรอรับรอทับอยู่เป็นแม่บทอันนี้ราคาอันหนึ่งก็อย่างเลวที่สุดก็แปดสิบบาทเศษร้อยบาทเพราะว่าไม่งั้นก็ไม่ไหว แค่สินทั้งหลายเหล่านี้นอนอยู่ข้างในเนี่ยเกินกว่าสองแสนบาทที่ว่าขายขาดได้ขาดสิ่งที่เป็นกเกษตรออกไปในแ่นแสนสเศษแต่ของใช้ทั้งหมดอีกอีกแสนกว่านี่ไม่ใช่ทุนผมทุนพระบาทสมเด็จเจ้าหวัสวสมเด็จพระบรมราชินีนาถแล้วก็ทุนให้บรรดาญาติโยมพระธบริษัทท่านหวังเป็นธรรมทานต้องการให้พวกเรามีความดีได้ดีกัน ก็พยายามทําทุกอย่างคําสอนอะไรที่เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนท่านพูเท่าคําสอนอะไรที่พระบุคลาณากะพระอาจายนะและพระอื่นที่เปรหยญานถ้ามาสอนท่านผูทเท่าจำเอาไว้เป็นของหายากผมนี่แม่นี่ดับผมได้ตาราท่านผู้เท่ามาแความจริงผมเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ เพ่มมาคนได้มาเดือนอะไรเนาะีรืจะเป็นกันยาหรืออะไรอะไเนี่ยนะตอนนี้เองตอนนั้นเอินไปเจอเข่าวถ้าผมได้มาตั้งแต่หนุ่มๆน,นะบางทีผมอาจจะเป็นอะไรสักนิดนก็ได้อย่างเลวยที่สุดอาจจะเป็นพระทรงทานเลี้ยวหรือว่าไว้ห้อยห้อย้ายของพระโขนดาปฏิมักอะไรเนี่ยอาจจะเป็นได้เหมือนกัน ต่ที่น่าชิ่นใจผมมันได้มันแก่มากมันจะแล้วแล้วแก่มากก็ไม่ยอมยาฟันมันไปจนกว่าชีวิตจะทรงสังวจะได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นมาฟังท่านต่อไปแล้วท่านโมกคันลานักอธิบายว่าให้วิจัยถึงเหตุที่ฟังเขาท่านดีนะพระพุทธเจ้ากล่าวมาอย่างนั้นท่านสอนเพิ่มเติมท่านนอาจารย์ ให้วิจัยทั้งเหตุเมื่อเห็นของที่เป็นรูปให้วิจัยว่ารูปนั้นมาจากอะไรนะไ,ไอ้รูปตัวนี้มันมาจากอะไรรูปที่มีชีวิตมันมาจากธาตุาสีธาตุสีมันทําไมมันถึงจะเกิดผมไม่รู้ถ้าไม่ดีบายเรามานัางน่งยกว่าไอ้ธาตุสีนี่มันทรงตัวไหม มันทรงตัวมันเป็นนิจจังแล้ว็นอนิจจังเป็นทุกขังและเปลา่าถ้าไปยุ่งกับมันไอ้ร่างกายที่เป็นธาตุสีสำหรับเราแล้วมันก็ไปนอนัตตาธาตุสีมันสะอาดแลงสกปรกนี่ผม็ยายนะท่านบอกเอา้าแล้วก็ไอ้คนคนมาจากอะไรแล้วก็มันเป็นคนอยู่ตลอดไปไหมธาตุสีมันทรงตัวตลอดไหม เจ้าคนนี้มันมาจากอะไรเจ้าคนมันมาจากคนแล้วคนที่จะเกิดเป็นคนได้ก็มาจากกิเลสตันหาปาทานอากุศลกรรมมันมาจากความชั่วคนเนี่ยการที่จะเกิดเป็นคนได้เพราะอาศัยเราพบความชั่วคือกิเลสตันหาปาทานอากุศลกรรมจรึงมาเกิดเป็นคนแล้วก็อย่าไปสน,สนใจกับความเป็นคนต่อไปเพื่ออะไรทําลายความชั่วมันจะสิ้น แล้วบอกบ้านเรือนโรงมาจากอะไรบ้านเรือนโรงมาจากวัตถุธาตุเป็นชิ้นเป็นอันเอามากรอบกันเข้าเป็นบ้านเรือนโรงคนก็เหมือนกันมาจากการสันสองธาตุสี่นี่ก็เหมือนกันมันก็มาจากสิ่งทุกสิ่งที่คนวนผสมกันถ้าว่ยังไงต่อไปแล้วให้พิจารณาหาสภาพความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่มีอะไรทรงตัวมันแต่สลายหมด ฟังแล้วก็คิดคิดก็ตามฟังให้มากคิดให้มากเปิดฟังให้มากนะครับอันนี้แจกผมบอกแล้วตั้งแต่ทันเศษที่สิบเอ็ดจนท่านจบแจกแจกคนภายในไม่แจกภายนอกอตแจกภายนอกผมฟังแน่คนภายในที่อยู่ในปัจจุบันที่รับฟังอยู่นี้แจกแจกแล้วต้องเอาไปปฏิบัติเอาไปหมกตกนรกททำลายของสง เอาของสองไปเพื่อทำลายตกนรกผมไม่อนุญาตให้ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้หลอกลวงสงถ้าไปฟังอาไปปฏิบัติพร้อมแจกแต่ไม่ใช่มาจากไหนยงไนก็จกแจกจะแจกกันรุ่นเดียวเท่านี้นะผมไม่มีทุนถ้าบรรดาญาตโยมพุทธบริษัทหรือพระบาทสมเด็จเจ้าหัวสมเด็จพระบรมราชีนาถท่านสระทานมาอีกบอกว่าแจกแก่คนภายในได้ผมจะแจกต่อ แต่มิฉะนั้นแล้วผมขอแจกจำกัดเฉพาะรุ่นที่ปฏิบัติอยูปปย่ปัจจุบันเท่านั้นนี่นก็ว่ากันไปท่านบอกว่าให้พิจารณาให้สภาพตามความเป็นจริงว่ามันไม่มีอะไรทรงตัวมันแตกกลายหมดย,ย้อนเข้ามาหามงคลานะใหม่ย้อนไปย้อนมาแบบนี้เบื่อก็เบื่อไปท่านบอกว่าจงให้พิจารณาวิจัยให้เห็นของ ที่เมื่อเห็นของที่เป็นรูปให้วิจัยว่ารูปนั้นมาจากอะไรคนมาจากอะไรบ้านเรือนโรงมาจากอะไรแล้วพิจารณาหาสภาพความเป็นจริงว่ามันต้องแตกสลายหมดแล้วว่าพระอารหัตผลจะมาก่อนเวลาที่คิดไว้แน่แถมตีใบซะด้วยสิ ว่าคิดไว้ว่ากี่วันก็ไม่ทราบจุดนอนอกภายในหกมาหกสิบวันนับนีงบัดนี้เป็นต้นไปวันที่ทรายพึ่งจำไม่ได้เปิดย้อนไปฟังเราเลวกันท่านบอกว่าอรหัต,ตผลจำมาก่อนเวลาที่คิดไวแม่จะจครึมครึมทะไมอย่างนั้นพอฟังมาแล้วจะครึมครึมจนสลดใจเพราะครึมปั๊บสลดใจกันทีเอ้ะนี่เราบ้าแล้วเนี่ย ท่านว่าเท่านี้เราบ้าแล้วเลยเราได้แล้วท่านี้ถ่าไว่ายังไงไอ้เจ้าแม่งเอ๋ยท่านด่าตัวท่านว่าเจ้าแม่งเอ๋ยเองฟังแต่คําพูดเองคิดว่าเองเองเป็นพระอาารหันต์พระอรหัตผลแล้วเลยเองนี่มันเลวจากเจ้าแม่งยงรู้จักตัวว่าเองนี่มีสภาพเป็นเพียงแค่จิ้งกาเท่านั้น จงอย่าทะเยอทะยานคิดว่าเจ้าเป็นช้างแม่ท่านด่าตัวของท่านดีจงอย่าคิดว่าเจ้าเป็นช้างสารตัวที่เขาโศงครามเจ้ายังมีรมหวั่นไหวคือเจ้ายังแพ้นนอำนาจของอวิชัยอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงบ,บอกเองเอ็งจำได้ไหมเจ้าเง่งถ้าจำไม่ได้เอ็งจงฟังข้า ข้าพูดให้เองฟังว่าเองยังแพ้อำน,นาจของอวิชาอยู่ถ้าเองอยากจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูห้ามหันอวิชาให้แหลกลานไปท่านบอกตอนนี้ท่านตัดสินใจตายให้มันตายถ้าจะตายอยู่กับความเป็นอรหัตมรักหรือว่าอาณาคามีก็พร้อมแล้วแค่นี้พร้อมต่อที่ไปสู้ให้ยันตายเอาให้หนัก สู้มานานแล้วยอมตายมานานแล้ว <c oughs> เมื่อก่อนนี้ยอมตายขั้นฌานสมาบัติตอนนี้มีมาณีองสมเด็จพรทรงสวัสดิ์กล่าวว่าเราเป็นพระอริยเจ้าฉะนั้นขั้นอรหัตตผลเราจะสู้ยันตายจะไม่ยอมใครอารมณ์จิตพอที่เท่านี้ข้าพันรังสีรัศมีหกประการปรากฏ เป็นองค์สมเด็จพระบรมสุคตมาไวมากทีแรกคิดตอนก่อนเห็นทพนาสีประเดี๋ยวหนึ่งรองค์ก็กรากฏทม่เห็นแสงแป๊บหนึ่งพระองค์ปรากฏขึ้นทันทีบอกสัมเกสีอ่อยลูกผลข้างหน้านั้นได้แน่แตัดสินใจอย่างนั้นไม่โถ่นะลูกนะเข้าหายเกินไปเร่งรัดเกินไปผลจะยับยังอยู่แค่นี้เจ้าจะไม่ได้อรหัตผลแล้วกัน ท่านมาว่าแล้วกันเอ้เราจะบ้าเอาจริงๆสักหน่อยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยับยังต้องเชื่อรพระองค์ผู้ใดมาทั้งหมดต้องเชื่อทุกอย่างก็กราบสวายนมัสการขอพระราชทานอภัยเพราะว่าทานอภัยไม่ใช่พระราชทานพระราชทานมราราชาแต่ความจริงท่านก็เป็นธรรมราชาไม่ผิดศีลก็พูดคนเดียวมันจะผิดอะไรไม่มีใครเขาขัดคอ เอาาว่าไปเออไอผมก็ว่าตามวิสัยของผมนี่ท่านผู้เท่าท่านเป็นพระอรหันตมรรคท่านก็มีใจก็ไม่เหมือนผมไอผมนี่หน้ากูบันบวมบ่มนะเนี่ยบวมบวมเป็่งเป่งหน้ากูจะเน่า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 ก็เน่าไปเขาบอกว่าเป็นพระการเมืองเอาการเมืองกับการเมือง เป็นพระการบ้านกับการบ้านเป็นพระการวัดกับการวัดเป็นมันทุกการเทดีกว่าการเมืองเราไม่ได้ไปสมัครผู้แทนเราไม่ได้สมัครเป็นปีเราต้องการทําให้เมืองของเราเป็นสุขเอาไอ้นี่จะออกนอกลู่นอกทางนะเราทําทุกอย่างเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ทําให้คนเข้าใจกันพยาหาเในการเมืองการบ้าน,กา,านการวัดกดช่างของชาวบ,บ้านปากชาวบ้านมัเนเ่ปากของเรา เขาว่ายังไงปากเรามันไม่เมื่อยไปด้วยเขาพูดเขาว่าเราเขานินทาเราปากเขาเมื่อยเองให้เขาปล่อยของเขาเขาชมก็ยกประโยชน์ให้เขาเขาเขานินทาก็ยกประโยชน์ให้เขาเรากินข้าวแล้วก็นอนนอนทําไมย่วตัวไปนอนเข้าใจนอนใจนอนทำไมใจนอนหลับหูหลับตาไม่มองหน้ากิเลส เอาอย่างท่านบูบเท่าเล็งโกโก้ทบัยบายฮือยากพวท่านทั้งหลายเป็นนายทหารนี่ดีหลายองค์บวชปับลาออกแม่คนหนุ่มคนแน่นแบบนี้นี่คนหนุ่มคนแน่นแบบนี้นี่เขาอยากได้ยศท้ามดาสางได้งินเดินกันนี่มีงินเดินแล้วมียศแล้วลาออกขอบวชตลอดชีวิต ก็มีหลายโองค์ในการที่ได้ปณิญ,ญาเออไม่ทำงานทำกันนะี่ะบางองค์สำเร็จมาจากต่างประเทศได้ปัญิญาไม่ทำมาบวชบอกจะบวชตลอดชีวิตเอาบางท่านมีงานดีีเงินดีเอามาบวชจะไม่เอาทิ่งงานที่เงินจะมาขอบวชตลอดชีวิตทำกิจพระศาสนา โอ้ยพวกท่านนี่มันเข้ามาเยอะแล้วนี่ตัดความโลภตัยดยศถาบรรดาจากัก์ตัดตความโลภโอ้เข้ามาเยอะแล้วดีกว่าผมดีกว่าผมท่านมีความรู้สึกตัวท่านดีกว่าผมผมยังยลงทรงคลงึงคงคลึงเ,งงเงยี่าดีมาไรก็ไม่รู้อาจารย์ใจคนแก่นะ อย่าไปสนใจกับคนแก่นี่มันลาท่านพูดเท่าท่านบอกว่าโอ้โหพอคิดเท่านั้นแหละสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเลยบอกนี่เป็นอัตตากิดมรฐทานิโยกนะอารมณ์ของเธอในะยานะค่อยๆย,ย่องไปนะเก็บเล็กเก็บน้อยนะตัดนิดตัดหน่อยต,ตัดตัดเลยขาดไปเลยอย่าบุ่มบ่หม่แม่ฟังให้ดีนะ แม้ท่านเรียกตัวท่านเองแม่งนี่ครื้มครื้มหน้าตนรูปร่างหน้าตัวหน้าตาตท่านคงจะใหญ่โตนะลอยไอม่งเขาเลยแม้ท่านว่าอย่างไงท่านบอกว่ากราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงขออโหสิภัยแล้วพราข้าพระพุทธเจ้าสงสัยผลที่ได้แล้วว่าน้าจะเสื่อมเอาที่แล้ว พอหลายวัาจิคิดอย่างนั้นแล้วน,นึกสงสัยเลยเอ้นี่เราเสืส่อมเสียแล้วเนี่ยท่านว่าเป็นโคดัภูอนัตมรรมักตุนหน่อยดีเออนัาตมรรมักหน่อยเดียวนี่เสืส่อมเท่าไห้่นะมั้งยิ่งท่าคิดแบบนั้น,นสมเด็จนตสักวันท่านกล่าวว่าอนาคามีที่ได้มาแล้วไม่เสื่อมอย่าลืมมาตอนนี้ยังไม่เป็นอนัตมรรมักนี่เป็นในเพียงท่านบอกว่าอีกไม่บววโซดแวว ท่านพระโมคคัลลาบอกว่าอารหัตผลเย็นได้ก่อนเวลาที่คิดไว้เท่านี้ที่คิดจะทุ่มใหญ่ในความจริงยังมันยังไม่ได้อรหัตมัคเป็นโคตรโหดอันนี้ท่านถึงตัดว่าอกนาคามีที่ได้แล้วไม่เสื่อมท่านหมายเหตุบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนจะน่าไรมักจะมีเหตุมีอิจให้ฟุ้งซ่านเสมอ ยิ่เมื่ออยู่ในโคตรกเข้มาโสดาบันในขณะนั้นพระในวัดนั้นหลายองค์เดียกันหาเรื่องหาราวเขาจะาวาดแล้วมันก็มาพาดพิงถึงท่านโดยหาว่าท่านเขา้าไปเจ้าวาดความสร้างความเดือดร้อนเป็นศัตรูกันอยากจะตีรันฟันแทงท้าใชยตลอดเวลาแท่งก็ทำเฉยเมืท่ทีท่านเดินไปข้างหน้าท่านก็บอกว่าโอ้โห ไอคนน้นมันดาา่า้ากเลยมบ้ทงท่านกท่านยิ้มยิ้มบอกบคุณด่าตามสบายสบายดา่าตามสมัยเราผมไม่ได่ดาคุณเลยนี่คุณยังมาด่าผมทําไมถ้าก็บอกอดทนได้ถึงสัตตะขาตุประมะเว้นนั้นว่าท่านได้พระโสดาบันเบนื้องตนพอเข้าถึงโคตรปูล,ล่อขนใหญ่ท่านอดทนมาถึงพระโสดาบันขั้นเล็กที่สดสัตตะขัตุงไง นั่นแอกว่าต,ต่อมาเมาื่อใกล้พรรษานี้เมื่อก่อนยังใกล้แค่ก่อนยังเข้าพรรษาพรรษานั้นนะไม่ใช่พรรษาที่ผมพนี่มาจะได้เอกิบิชีอ่าทางสองคราวอีกกระฟงซ่านอีกเ <c oughs> มื่อเข้าโสดาละเอียด <c oughs> เทือสกิทาคารมีอีกกระฟงซ่านมีเรื่องกระงซ่านอีก เมื่อจะเข้าอนาคามีจิตก็ฟุ้งซ่านอีกนี่เข้าโคตรภูอนาตมักก็ฟุ้งซ่านที่ใหญ่เลยน่าคิดว่าก่อนที่จะได้ดีจะต้องยุ่งก่อนเป็นธรรมดาใช่แล้วนี่จำให้ดีนะกลัวท่านฟังแล้วก็จำให้ดีถ้ามีอะไรมากระทบก็ต้องนึกถึงปฏิบัตาของท่านบุตรเทา่าท่านบอกก่อนอะไรไม่จะเข้ามาของดีจะเข้ามามาต้องมีอารมณ์เข้ามาตัด เขาว่าฟุ้งซ่านนี่ไม่ใช่นึกฟุ้งที่เคยดีไม่ดีถงชาวบ้านเขาดา่าเขาว่าเขาเสียสีเขากล่งแกล้งมี่ปาถับไม่ใช่นึกฟุ้งอย่างเดียวนะเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาเรามีบ้านหลังเล็กถ้าเราจะปลูกบ้านหลังใหญ่มันก็ต้องหาท่าประสมภาระให้มากกว่าต้องหาเงินหาทองนี่เป็นเรื่องธรรมดามันต้องอยุ่ง มีของขอว่าถือว่เรื่องธรรมดาไม่ใช่ผู้เท่าพูดนะคือผมเนี่ยสำหรับท่านผู้เท่าแหละท่านบอกว่าคืนในยี่ตอนหัวข่ําทำได้เล็กน้อยก็ต้องนอนก็บเพียจัดว่ากลางวันมันหนักปัดจะทั้งวันเลยล่อหนักที่ห้ำหันกันให้แหลกดีไม่ดีกีเลยียเกือบไม่แหลกคนเกือบแหลกนองเพียนอนแผ่หลาสองเลึงแบบนี้ก็มันก็ลอกันแหลก คนจะแหลกแบบล้วกิเรกจะไม่แหลกแก้เภียม,มากเมื่อนอนแล้วก็เห็นพระสมเด็จพระสัมมาสัมพ,มพุทธเจ้าสมเด็จถึงตอนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จก็หายเสียดหายเปลี่ยนอารมณ์เพียหายไปหมดทำกิจต่อไปถึงทีหนึ่ง ไม่ต้อนอนกันเลยที่นี้นะมาถึงตีหนึ่งทําเรื่อยไปพอถึงตีหนึ่งแล้วทำไมททำต่อไปอีกลืมเวลาไปตีหนึ่งอารมณ์ตกไม่พอปิดถอนจากาาเนลืมตามาดีเก่าตีหนึ่งและ้วะเนี่ยพอตีหนึ่งแล้วไปถึงเช้าก็ไม่เท่าไรเนี่รวบรวมกําลังใจใหม่ข้าพิญญาพระสมาบัติวันนั้นเป็นทั้งวันไม่ต้องไม่ไม่ต้องเลิกกันทีเนี่ย เมืปฏิบัานี้ท่านถ้ายังไม่ถึงก็ยังยังไม่หน่อยนะท่านบอกท่านยอมตายแล้วทีนี้ให้มันตายไปในเมื่อวันทั้งวันมันไม่ได้หยุดจิตเป็นสุขกลางคืนเพลียมากจะพักเห็นสมเด็จตัวสมาพุทธเจ้าตื่นที่แล้วสบายใจมันอิ่มเอิบทําไปทีถึงตีหนึ่งจิตตกตกเรืมตาไอ้จิตตกแลก้วจิตต้องการจะพัก เห็นว่าเวลาเทีงกี่หนึ่งเมื่อทำมาถึงนี้ได้ต้องทําสว่างได้ต้าสินใจข้าพิญญาพระสมาบัติทำกิจยกกิจปับ๊บนูนไปปล่อยอยู่ที่นิพพาน์ลอยให้ร่างกายมันหลับฟรีไปตามสบายถ้ามองดูขันหน้าเอ๋ยทำไมอย่างนั้นเองจงหลับตามสบายถ้าเองเพียรมาเองจะตายเองจะพังก็เชิญนะจ๊ะ ถ้าเธอฟังมาเลยฉันจะอยู่วันนี้ฉันไม่ลงไปถ้าตอนเช้าเธอยังไม่ฟังฉันจะลงไปทํากิจเพื่อเธอเพื่อหาหาันมาเลี้ยงเธอเธอกับฉันมันคนละคนไปแล้วสินะจ๊ะฉันน่าใสยเธอโชคราวะนั้นต่อจากนี้ไปเธอกับฉันขาดตัดยายขาดนิดกันเธอยังมีลมปราณอยู่เพียงใดฉันก็จะยังสนุถนอมเธอตางกําลังเพื่อใช้เป็นประโยชน์ ถ้าเธอสิ้นลมปราณมาไหลัชงมาอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะที่ตรงนี้เขาเรียกธรมนิพานธ์ธรไมอย่างนั้นท่านคุยกันหน้าไอ้คันห้ามันก็ไม่คุยด้วยทรรมองั้นเลาพูดไปเหมือนกับคนบ้าคันห้ามมันก็เอยหลับฝีฝีฝีไมท่ทีท่านมองดูเวลาว่าเอ้เวลาฟาสสงมันเช้ามืดแล้วลงเถอะลงมาพอเช้ามืดลงมาท่าน ทำไปมันลงมาแล้วก็ร่างกายมันก็ตื่นขึ้นใจมันหลงตื่นขึ้นพื้นเห็นพื้นชั้นบนเป็นดาดฟ้าสูงตอนนั้นะท่านไปจุดหนึ่งในแดนนิพพานเนะ่ยจะลืมนะ,ะ,ะฟังบยาเผือเห็นพื้นชั้นบนเป็นดาดฟ้าสูงเราขึ้นไปไม่ถึงที่ท่านขึ้นไปถึงไปจุดของท่านเพื่อท่านมีริมานเป็นที่อยู่ของท่าน วิมานนี้ไปได้นี่ที่ขอ,ยอยนี่ใบนี้หาว่าไอ้เจ้ามันนี่ย,นนะยุ่งอะไรสินะไม่ยุ่งท่านเสียนวไม่เอววิมานท่านมีท่านไปที่วิมานของท่านเข้าไปได้แต่สีมันเจ่มใสไม่เต็มที่แต่เข้าไปได้ท่านบอกว่าเห็นดาลฟ้าสูงเราขึ้นไม่ถึงเห็นองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนมองมาข้างล่าง ฉันพระพักองท่านบอกไม่เป็นไรฉันได้ช่วยฉันได้ช่วยเองคนอื่นไม่มีสิทธิ์จะช่วยความจริงเวลานั้นท่านบอกว่าเห็นท่านโมกขันลาพระสารีบุตรพะกัจจายนะพระนรุตแล้วก็ท่านอ่าอะไรท่ายันใหญ่ราะว่าฉันได้ช่วยจะช่วยจะสาเร็จท่านสาเด็จด,ดืนประทับด,ดืนข้างบนมอมมาบอกไม่ได้โอนี้มาจากาพุทธวิสัย ต้องฉันช่วยเองคนอื่นช่วยไม่ได้แล้วท่านก็ามแบมือออกมาแล้วกวนมือยานิดหนึ่งส่งให้ฉันถ้าบอกเรารับเข้ามาฉันแต่ว่าบ้วนไปชั้นก้อนหนึ่งสัเกิดเข้าไปบ้างเป็นแ,แล้วก็รู้สึกตัวว่าขึ้นไปอยู่ชั้นบนได้แล่ว่าอยู่ด้านนอกมีห้องฝาโปรง่งเอะลรท่านอย่างไรไปไหนไม่ไหวแล้วหมดเวลาเส็จแล้วนะวันนี้ก็ขอ,อยุติแตัวเรื่นี้ พระบรรดาท่านหลายตั้งใจก็ะทำตามจิตของท่านตามปัิญาสายเดินมากสมควรสวัสดี